วันแม่ปีนี้ ถ้าเราอยากให้คนที่เรารักเดินได้สบาย เริ่มดูแลข้อเข่าด้วยคอลลาเจน Type 2 16 สัปดาห์ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์ที่ 1-4 คอลลาเจน UC 24 40 มิลลิกรัม จะเข้าไปเสริมสร้างกระดูกอ่อน พร้อมส่งสัญญาณให้ภูมิคุ้มกันสงบลง ไม่ให้ทำลายคอลลาเจนในข้อเข่าเพิ่ม สัปดาห์ที่ 5-8 อาการตึงเวลาลุกนั่งเริ่มเบาลง เสียงลั่นในเข่าเบาลง ปวดหลังทำกิจกรรมลดลง เพราะการอักเสบในเยื่อบุข้อถูกควบคุม ชั้นกระดูกอ่อนเก็บน้ำได้ดีขึ้น หล่อเลื่อนข้อได้ดี การเคลื่อนไหวลื่นไหลขึ้นทีละน้อย เข้าสู่สัปดาห์ที่ 9 ถึง 12 โครงสร้างข้อแข็งแรง ยืดหยุ่นมากขึ้น มุมเหยียดเข่าดีขึ้น รอยแดงหลังใช้งานหนักลดลงชัด เดินขึ้นลงบันไดได้มั่นคง กล้ามเนื้อรอบข้อทำงานสอดประสาน ลดแรงกดที่ข้อเข่า และเข้าสู่สัปดาห์ที่ 13 ถึง 16 ศักยภาพการซ่อมแซมสูงสุด ผิวข้อเรียบ ลื่น ขยับได้อิสระต่อเนื่อง ทำกิจกรรมโปรดได้นานขึ้น ช่วยลดการเสื่อมระยะยาว ดูแลเข่าคนที่คุณรักวันนี้